สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์โฆษณา Nescafe Blend and Brew ซองม่วงนะคะ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์โฆษณาเราไปรับชมโฆษณาก่อนเลยค่ะ
เฟิร์นชอบดื่มกาแฟหวานน้อย แต่อร่อยมาก เฟิร์นมั่นใจเนสกาแฟซองม่วง เพราะอร่อยมากด้วยสูตรน้ำตาลน้อยกว่าเนสกาแฟ Blend and Brew ซองม่วง เข้มข้น หอม กลมกลมลองเลย อร่อยมาก เฟิร์นชอบ หวานน้อย อร่อยมาก และมีสูตรไม่มีน้ำตาลทรายด้วยนะ
วิเคราะห์โฆษณากลยุทธ์ สี่ พี Product คุณสมบัติเด่นของสินค้าเนสวิต้าแบรนด์แอนด์บลูซองม่วง มีกลิ่นหอมโดดเด่นและเข้มข้น จุดขายหลัก เน้นความหอม ความเข้มข้นและหวานน้อย ซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นซองม่วง เพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพ Price ตั้งราคาเข้าถึงได้ง่าย กลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้บริโภคทั่วไป สามารถซื้อได้ง่าย มีแพ็กเกจหลากหลายทั้งแบบซองและแบบเดี่ยว เพื่อให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการได้ Place วางจำหน่ายผ่านหลากหลายช่องทางทั้งร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส บิ๊กซี และช่องทางออนไลน์ โปรโมชั่น การใช้พรีเซนเตอร์ใบเฟิร์นพิมชนก นักแสดงที่มีภาพลักษณ์สดใส เข้าถึงได้ง่าย สอดคล้องกับแบรนด์เนสกาแฟ โฆษณาทางสื่อออนไลน์และทีวี ใช้โฆษณาเน้นความรู้สึกของกลิ่นหอมของกาแฟ และความสดชื่นของการดื่ม วิเคราะห์กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัล กลยุทธ์เนื้อหาดิจิทัล เนื้อหาในวิดีโอกระชับ น่าสนใจ ไม่ยืดเยื้อเพียงไม่กี่วินาที กลยุทธ์สร้างความแตกต่าง แบรนด์ชูจุดขายเรื่องของความหวานน้อย เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่รักสุขภาพแต่ต้องการความอร่อย กระตุ้นความสนใจของลูกค้า โดยพรีเซนเตอร์ กลยุทธ์การใช้โซเชียลมีเดีย โปรโมทลงในโซเชียลต่างๆ และทางโฆษณาทีวี ใช้ข้อความที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการแชร์และพูดถึงแบรนด์ได้ วัตถุประสงค์ทางการตลาด สร้างการรับรู้แบรนด์ ทำให้เนสกาแฟซองม่วงเป็นที่รู้จักในฐานะกาแฟซองที่หอมเข้มข้น น้ำตาลน้อย ใช้พรีเซนเตอร์และโฆษณาบนโซเชียลเพื่อดึงดูด กระตุ้นยอดขาย เพิ่มยอดขายทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ขยายฐานสินค้า ดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่และวัยทำงานที่ต้องการกาแฟรสเข้มข้น แต่ยังรักสุขภาพและต้องการความอร่อย Key Message ของโฆษณา เน้นย้ำความเข้มข้นรสชาติกาแฟเข้มเต็มรสกาแฟแท้ หอม หอมละมุนทำให้อยากลองชิม หวานน้อย ตอบโจทย์คนรักสุขภาพที่ต้องการลดความหวานแต่ยังคงรสชาติที่อร่อย เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าสนใจสำหรับคนในยุคปัจจุบัน ที่รักสุขภาพ